เออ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  โอ้ตัวนี้ก็งามนะตัวนี้ ลายแบบนี้ก็งามนี่ตัวนี้ก็ได้
ตัวข้างในน่ะออกก่อนแล้วก็ผูกตัวนี้เข้าไปจนได้
ได้ยีดอก โอ้เต็ม สองคนนี่นี่นี่เจ้านั่น เรียบร้อยพุทธหาชิปเด้อ โอเค เจ้าบ่ให้เจ้า เหรียญหนึ่งก็พอละ อ่า โดย
เออขอบใจ
ไป
ใจเด้อ
อ่า อ่าพี่น้องเลย เปิดภาพมาวันนี้ก็แจ้งกว้างนะ แจ้งหูแจ้งตาแดดแจ่มแจ้งนี่นี่ อ่าได้แล้วพี่น้องเลย สบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะ อากาศสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คนคือเก่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เฮาก็ ออกมาตะวัดเนาะ มาตะทอดกฐินพี่น้องเอ้ย อ่าก็เลยเลยข้ามมาทั้งพี่เลยมื้อนี้เนาะ แต่งตัวสีโลๆนิดนึงบ่รอปานใดเลยพี่น้องมันหัดพุ่งกันเต้นอยู่เนาะ อ่ามื้อนี้บ่เตียง สิหาซื้อโต๊ะก่อนพี่น้องเอ้ยโต๊ะหินอ่อน ไปเซอร์ไพรส์ ยายแต๋ว หรือว่าเพื่อนจ้อยบ่เตียงเนาะ พอดี อ่าทางพี่ ใจดีก็ได้เพิ่นบ่ให้ออกสื่อ อยู่ทางต่างประเทศนะ เพิ่น ให้บ่เตียงซื้อโต๊ะซื้อตังว่าซะ เฮ้ย โต๊ะน้องไป เซอร์ไพรส์ หรือไปฝาก เพื่อนจอย เพิ่นมีงบมา สองพัน บาทพี่น้องเนาะ ก็บ่ฮู้ว่าสิได้ซ้ำใด โอ้ เสียงก็ค่อยแน่บ่ได้ใส่ไมค์มื้อนี้บ่มีไมค์ลืมเอาไมค์มาพี่น้องเนาะ ไปลงไปเบิ่งงานนี้แหละ โต๊ะประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าพอดีงามว่าซั่น ฮ่าโตสารพระภูมิก็มีสสบายดีเด้อน้องเด้อ
โดยสบาย
เออขายเท่าไรโต๊ะตั้งนำมื้อนี่
โต๊ะ
หืม
ถ้าเป็นแบบมุ่นสามพันแปด
แบบนั้นได้เหรอ
เดี๋ยวเบิ่งราคากิน
อืมอันนี้ไปใช้เขารักคนรักไปได้บ่
บ่เขาเจ้าซื้อเอาอะโต๊ะตัวนะ
เออ
โต๊ะตัวเอามาใหม่อะเท่าใด อืม สองพัน
สองพันห้า อืม พี่น้องเอ้ย สองพันห้าก็ล้านปลายเลยเนาะ อืมทางในมีบ่
บ่โต๊ะอยู่แต่ข้างนอก ข้างในสิมีแต่เครื่องพวกสาน
เออ มีแต่สาร
แม่น
เออจ้ะ พี่น้องเอ้ยเนาะ
มีศาลมีน้ำตก
เออน้ำตกจะพาไปเบิ่งน้ำตกหน่อยได้บ่
ได้
เออ พี่น้องเอ้ยน้ำตกหยัง
มันเป็น
ตกตาดฟานบ่หรือน้ำตก
<laughs> บ่ได้ขนาดนั้น
<laughs> หัว เห็นว่าตกตาดฟานน้ำตก
บ่
เอ่อ ตาดเนียงไว้ฉันไว้เนาะ
บ่มันเป็นรูปนกแล้วเป็นอ่างน้ำตกเลย
โอ้ เออ จุดศูนย์รวมพี่น้องเอ้ยอยู่นี่ เนาะ
ยี
อ่า ไอ้ถ่ายคลิปลง YouTube ก็ได้อยู่เนาะว่า
ได้
โอ้ นี่คักได้โปรโมทให้แล้วอ่ะ เห็นบ่ มันบ่โอ้
น้ำตกเป็นแบบนี้
ต้องถามเพิ่นก่อนแล้วเนาะ เออ อืมอืมอืมมีรถใหญ่กว่านี้บ่เนาะ
มีแต่
อืม อันนั้นในสารข้างในเลย
โตน้ำตกคือกัน
น้ำตกบ่นั่นกะ
แม่นตัวนี้ถาดมันยังบ่ทันครบ
ยินดีต้อนรับ คักอยู่นี่นี่
ตัวนั้นเป็นป้าย
อืมได้ไหม มีน้ำตกข้างลุ่มบ่
บ่ตัวนั้นเป็นป้ายตัวลุ่มนี่เป็นน้ำตก
อันนี้
แม่น
อืม อืม ยกตัวอย่าง สำเนียงเท่าไหร่
สี่พันห้า
เออ มันมีต่อสายไปพื้นบ่
แม่นมีได้
เออน้ำน้ำนี่เอาน้ำตัวเก่านี่บ่
แม่นเปิดแล้วก็มันวนลงลง
ตก วนไปวนมาสิเนาะเออ ใครอยู่เสียนะพี่น้องเอ้ย เพิ่นส่งอยู่บ่พวกนี้เดี๋ยวเฮาแก้ไป
อยู่ไสค่ะถ้าแถว
แถวเซโนนี่
สูง
เออ โต๊ะนี่ไอ้ที่เอาไปโรงเรียนพุ่นโต๊ะ แก้ไป เพิ่นไปไปส่งบ่เนาะส่งบ่
น่ะเอา น่าสิส่งก็บ่จื่อ
ถ้าถ้าถ้าซื้อไปเองได้แก้ไปเองได้ถามเพิ่น
แก้ไปเองนะ
เออ สมมุติอาจสิซื้อไปเองนี่นะ พี่น้องเนาะ มันแก้ไปได้อยู่บ่
ได้ปกติเขาเจ้าก็แก้
อืมภาพเว้าว่าได้เลยเนาะ
ถ้าไก่แม่นเขาเจ้าแก้ไป
บ่ลังเลเลยเนาะ คือว่าเอ๊ะบ่อยากจะส่งเด้
โอ้ยส่งก็ได้
นกอินทรี พี่น้อง
โตน่ะ รุดเท่าไหร่
อืม
อืม หาเอามาเองนะลูกคนเอาไปส่ง
ศาลประพงศาลพระภูมิ พี่น้องเอ้ย
หา ไปส่งได้บ่แบบอันอยู่โรงเรียนโรงหยัง ถูกเดียว
หลายแฮงเนาะ จุดศูนย์รวมได้แหละที่ว่าได้ก็ได้ ศาล พระพงศาลพระภูมิ หอประชุมหอภาษา เด้ บ่ซื้อไปดอกค่อย ยันอาจารย์เยดา ว่าได้ได
เอามาเองสองพันสอง
เอามาเองสองพันสอง โอ
โดย้
ค่าน้ำมันสามร้อย โอเคไอซิเกมาเองฉันนะ อันนี้โอ้ยเนาะ
ตัวนี้สิบสองพัน
หนึ่งหมื่นสองพันบาท มันขายเป็นเงินบาทด้วยอยู่พี่เนาะ
แม่น
เอามาแต่ไทยบ่
แม่น
โอ้ จนพอแล้ว ของมาแต่ไทยเบิดเลย พี่น้องเลย ใช่ละคนยกขึ้นให้อ้าย
บ่อยาก
เฮ้อ
โทรเอา
โอ้มาเด้อสัตว์อ่า พี่น้องเลย
มีคนเอาคืนให้บ่
ครับ
หาข้าวหนึ่ง
ฮะ
หาแป๊บหนึ่ง
โอเค
กำลังสิมา
มันได้อยู่บ่น้องมาเบิ่งก่อนเนาะ รถอ้ายมันบ่ได้คือรถคนอื่น
เฮ้ยคือกันเลย
ฮะ
เดี๋ยวสิให้เดี๋ยวสิให้เขาเจ้าห้องให้มันให้ดีๆ
มันบ่คือ คนอื่นมีอยู่บ่ผาปิดนี่น้องมาเบิ่งก่อน
แฮ่ เบิ่งกัน
มันถอดออกเป็นอันแล้ว
ไอ้โต้น่ะโต้น่ะถอดออกไปสิ
ใช้เว่นก็ เหลื่อมตา สายตาสั่นเพราะ อันนี้อิหยังซะนี่มันเก่าแล้วบ่หรือว่าจังได
แม่นมันอยากแตก
เออตะกี้คือเห็นลายอยู่เนาะ
เขาเจ้าเฮ็ดบ่ทัน
เออ
บ่มีผู้เฮ็ดเขาเจ้า ส่งมาบ่
ถ้าแบบนั้นได้ซะน่ะอันนี้ คลูคลี
ราคาซ้ำตัวนี้มันราคาสามพันแปดแต่มันแตกไปแล้ว
โอ้ แพงเนาะ อีดินนี่ซื้อก็แพงแท้ เออ เอาแต่ เอาเรื่อง แต่ว่าอันอันอันตัวนี้น่ะ ราคาคนละราคาบ่
แม่นคนละราคา
อ่า งามเนาะ อันนี้ติดเลยบ่นี่
แม่นตัวนั้นติด
ตัวนี้แหละนี่งามอยู่ สำหรับน้องว่าผู้ใดแบบใดงาม สำหรับสำหรับตัวน้องเป็นผู้หญิงเนี่ยน้องมักอะไร
โอ้ในนี่สีนี่นะ
เออเออ เอา
<laughs> ถึงใจดอกเพราะว่าถึง
เออสมมุติซื่อ
เออ
ฮะ
ตัวนั้นก็เป็นตัวลายแบบนั้นเป็นสี
อันนี้
แม่น
กันนะ
แม่น
โอ้ เออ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  โอ้ตัวนี้ก็งามนะตัวนี้ ลายแบบนี้ก็งามนี่ตัวนี้ก็ได้
สีเขียว
ธรรมชาติสีเขียว เพราะว่าเขาอยู่ในป่าในดอนมันน่าจะชื่อเขาอยู่ป่า
อืม
มันขึ้นมากระดึงงับดึงงับใช่ปะ
บอกมันเป็นน้ำหมองต่าง
เห็นบ่ เวนตี ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้แหละงามนี่ มีลวดลาย ดอกจำปงดอกจำปา อันนี้เห็ดอยู่ลาวเขาเนี่ยบ่
แม่น
เออ โอเคสัตว์พี่น้องไอ้ถ่าเพิ่นมาก่อนถ่าคนเพิ่นมาก่อนเดี๋ยวเพิ่นเอาขึ้นให้เนาะ โอ้ยเขียวเขียวแล้วดอกจำปา ลองเบิ่ง ก็บ่ได้ก็ไปเที่ยวน้อยปืนสิมาเอาไหม อันนั้นแหละ
เอาเพลงไม่
นี่
ตัวสี่เหลี่ยม เออตัวสี่เหลี่ยม
โอ้ใช่ไหม เดี๋ยวจะป่ามันจะดีกว่า
เออนั่นแหละ เอาขึ้นลองเบิ่ง
เก็บเครื่องตัวข้างในน่ะออกก่อนแล้วก็ผูกตัวนี้เข้าไปจน
ไปอีดอก
เบิด
เออ
เดียว
มาชุดเดียวนี่แหละ
โอ้เรือหลายคน
บ่บ่บ่โอ้ยชุดเดียวนี่ก็เห็นเบิดก่อน
นี่เลยมา ลองดูนะ ไปไปนี่ก็ได้
เอ่อสาดปูอย่างดีเลย ปิดท้ายไปเปิดท้ายไปก็ได้บ่เป็นหยัง
ได้เนาะ
มันบ่เบิด
เบิดเบิด
มัดเอา
เอาไปสร้างขึ้นเอาไปเบิดอ่ะ
นะ
เอาไปยิงเอา
อ๋อขั้นแดกเขาก็ได้ ได้
เดี๋ยวเราเปิดถ่ายที่
เปิดท้ายไปเลยก็ได้เพราะว่าถ้าถ้าตั้งเนี่ยเขาบ่อยากเห็นถือนี่ยังมันหัก
อ๋อ
เออปิดอันใดก็ได้
อะไรก็ได้ กระดาษห้อง ตัวนี้ ถึงไหมเราปิดถ่ายใครถ่ายไป
ใส่ใส่ไปได้ก็ได้
เดี๋ยว
มันบกขูดหรอว่า
บอบอจะมีห้องอยู่
บ่บ่ โอเค
นอนไว้ในนี่บ่ได้ป่ะ
ได้ได้ ได้ก็ได้มีมี
อืม
เดี๋ยว
เดี๋ยวเอากระดาษมาแล้ว อ้าวบ่เป็นหยังนี่
โอเคตัวนี้
ห้องห้องห้องยาวเลยก็ได้
ฮะ
ยังมันลุยไง รถนะฮะ ว่า
เอาเอาไปเอาเอา
โอ้เลยลูก นะ
เอา
โอเค อ่านั่นละ
เออนี่เอา นี่ละขึ้นได้นี่ นี่ก่อน นอนเอา ปีนแล้ว
ปีนบ่
อืม
ปีนท้องเลยบ่
ปีน ปีนสัตว์นั่นเอาไปบ่
เนาะ
ปีนนั่น
ต้องอันนี้มาห้อง
อืม เอาได้ครับ
อันนี้อันนี้ซีโฟ เบิดละ เอ๊ะ
ยัง จริงเอาละ เอาที่ไหน เริ่มแล้วนะ เอาเพื่อขึ้น
ค่อยค่อยว่าตูดอันนี้ไปอีกให้มันชุดพุ่นแล้วจะว่าคักไปแล้ว
อืม
ชุดพุ่นเนาะแล้วก็อันนี้มันยันว่าเอาตัวตัวนี้มาวางอีกมันพอจะกระเทินเลยอันนี้บัดสิวางไว้ ให้มันวางได้อันนี้จะ
โอ้ได้อี
เออ ลองเบิ่ง จะวางฝั่งนี้ได้ก็อันนั้นได้ก็โอเค
จะได้ เออได้หรอตู้
อืม
ลองดู
แม่นตูดไปให้มันสุดเลยไหม
อ่าตัวนี้
หรือบ่สุดก็ให้มันวางได้สักอันหนึงไง
เออมาได้หนึ่ง
เออ
เอาเอาเอาเราก็ดู
ไป
เอามาได้
เออหนึ่งสอง
ไม่ได้แต่ลมนั้นลมดู
อ่ะ
ขึ้นมาก่อน
บ่ได้คำว่าตูดนี่ตูดนี่ก็ได้ ตัวนี้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวลงลงเลยอ่ะ
เออ
อยู่นั่นนี่ ผมก็อันนี้ อืม
เออ
เอ้าทำอีกที่ไหนเนาะ
นะ มันมันมันบวิดมันกระดึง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 
ก็ได้
เขาเขาหันแล้วปิดด้วยให้มันเจ็บๆไหม
หน้าโต๊ะนะ
หน้าหน้ามันแหละ มันมันมันสิบวันนี้มัน
น้ำสู้ได้แล้วก็บอกลงก่อน เย็นห้องเอา
ตู้นี้เขาให้ด้วย มันหนีบได้ใช่ ตู้ ตู้อีกเลย ชุบไป
อืม
โอเคโอเค เอาละ
ให้พวกเขา
พานั่นสิ พา
เอางั้น วางมันกันนึง
ขี่ขี่กันไม่ได้บ่
ได้ได้
โค้มกันนั่นนึง
ขึ้นมาทานี่แหละ งมจน จะไหนอยู่
ขี่กันไป
ยังนี่วะ
นั่นละ บ่ได้
ระบายเดียว นี่ สู้หรอปะ อืม
บ่ได้บ่
บ่ได้
เนี่ยเนาะ
เนี่ยนี่แหละ
เออเอาเข้าอีกอันนึงได้ป่ะ
อืม
ได้
กระดาษห้องก่อน
เออมันดันได้ก็ได้
กระดาษก่อนนะนี่วะ
มันขึ้นไม่ได้นึงกระดันไว้ได้อยู่แล้ว
ได้บ่
ยังผลิตอยู่ด้วยแต่มึงเนาะ เสือป่ามันกระตุ้น โอ้ใจ มันสุดสดเข้าไป ไปเชียนเข้าไป
อ่ะ ซิกแน่เลย
ง่ายใส่สวย
เอาได้จ้ะทับตีนไว้
จับติ
ทับตีนนี่
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เออ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับเข้าไป
เรื่องเรื่องหาเนี่ยมาห้องก็ได้นะ
เอากระดาษมาห่อตัวนี้นี่ เป็นไงเนาะ มันตรงไหนเด้อ ได้ยัง ยังกันเนาะ เปิดแล้วบ่
เปิดเท่านี้แหละ
เอาเลย
โอเคโอเคได้ละ อ่าได้เท่านี้ก็พอใจละ เป็นไงเนาะ อ่าเดี๋ยวสิมัดอันนี้ก็บาทนึง อันนั้นอ่ะ สองคนนี่นี่นี่เจ้านั่น
เลยเลย
เรียบร้อยพุทธหาชิตเด้อโอเค อ่า เจ้าบ่ให้เจ้า เหรียญหนึ่งก็พอละ มุ้ย
บ่เป็นหยัง มาซื้อเครื่องซอยกับพ่อแล้ว
บ่ได้ค่าเครื่องนะข่อยบริจาคนะ
<laughs>
เจ้าว่าบ่เป็นหยังเจ้าอ่ะ
หมายถึงว่า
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 เป็นเจ้าของร้านเองเลยบ่หรือเป็นน้องเขา
น้อง
นะ
ก็แล้วร้านค้า
อันปลาย ปลายเก้าสิบเก้าพันบ่ เฮ้ย
เขาเขา
เก้าแสนเก้า จำได้จ้ะ ไปเลยบ่หัน โอเค หาเงินมาจ่ายน้องคนก้อนบาท นี่ พันสองเนาะ อ่า โดย
เออขอบใจ
ไป
ไอเด้อ
อ่า มื้อหน้าสิมา อุดหนุนอันอันนั้นซอย
อืม
อ่าไปส่งอยู่บ่
ไปส่ง
อืมพี่น้องเอ้ยอัน อีหยังนะ อันน่ะน้ำน้ำตก
เนี่ย
น้ำพุนี่ เด้อ
มันก็เป็น แบบน้ำพุขึ้นมันไหลตกวนกันมาเป็นแบบน้ำพุขึ้นเป็นสันเป็นสันไหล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 
เป็นสั้นๆบ่บ่มีเพิ่นบ่มีแนวอันจำลองเปิดให้เบิ่งเนาะ
มันบ่มีผู้อยู่แล้ว <laughs> มีผู้เฮ็ด
ฮะ
ผู้อัน
เพิ่นไปใช้เจ้าของไปใช้
ไปส่งเครื่องเลย
เออ โอเคครับเนาะอ่างั้นไปก่อนขอบใจหลายๆเด้อ
ช่องอ้ายคือหยัง
นะ
คือเพจ
YouTube เตียงทอง
อ๋อ
เป็นหยังระบาดนี่
ติดตามอยู่
บ่
แม่
โอ้บ่จื้อกันบ่
ว่ามันคุ้นๆอยู่
โอ้อ่า
คุ้นๆเลย
ผมบ่ต้องบอกแล้วมั้งค่ะ
โดย
โอเค ไปพี่น้องเลย ไปพี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็ อ่าสิเดินทางวันนี้เนาะ อ่าจวดจวดพาออกไปก่อนพี่น้องเอ้ย ย่านมันค่ำมันมืดเนาะ เอาโต๊ะหรือว่าเอาตังนี่แหละ อ่าไปให้ทางเพื่อนจอยเพื่อนแต๋วก่อน เพราะว่าทางเอื้อยเพื่อนพี่น้องเอ้ยอยู่อยู่ทางต่างประเทศเพิ่นว่า มุ้ยหม่องนั่งหม่องเศร้านะทีมงานไปนะ พี่น้องก็เลยซื้อไปให้ เนาะ อ่าแล้ววันนี้เงินเพิ่นน่ะ สองพัน บาท แต่ว่านี่มัน สองพันสองร้อย บ่เตียงก็เพิ่มใส่ให้สองร้อยบ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยซอยกันนะพี่น้องเนาะเอาบุญน้ำกันพี่น้องเอ้ยจะได้ก็ขอบบุญขอบคุณเอื้อยใหญ่ใจดีหลายๆเด้ออยู่ทางต่างประเทศ อ่าน่าจะประเทศยังกับคนเขียนมาบอกลืมลืมเลยพี่น้องบ่เตียงลืมง่าย ประเทศนอร์เวย์นี่แหละถ้าบ่ผิดเนาะเดี๋ยวไปอ่านเบิ่งอยู่พุ่นเลยเพิ่นก็บ่ให้ออกชื่อออกเสียงดอกเนาะ เพิ่นเป็นคนไทย แต่ไปเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศนะพี่น้องเนาะ ผมขอบใจเอื้อยหลายๆอยู่ดีมีเฮงเด้อเอื้อยเด้อเฮงๆรวยๆ นะที่ฝากเงินมาให้บ่เตียงซื้อ โต๊ะซื้อตังไปให้สาวจ้อยพี่น้องเอ้ยไปไปเซอร์ไพรส์เพิ่นก่อนมื้อนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะเจอกันอยู่พุ่นแหละตอนแรงๆพอดีพี่น้องเอ้ย ขับรถก่อนสบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะไป